เมื่อวานท่านนายกก็ได้มีการพบพูดคุยกับผู้แทนจากเนสเล่นะคะ ซึ่งเนสเล่เองก็ได้ชื่นชมศักยภาพของไทยค่ะ ในการที่เอื้อต่อการลงทุน นอกจากนี้พร้อมกับบอกว่าพร้อมที่จะจับมือกับรัฐบาลไทยในการขยายการผลิตในลายอาหารสัตว์ค่ะ เมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นของเมืองดาวอส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทยถึง หก ชั่วโมง ที่ศูนย์ประชุมคอนเกรสเซ็นเตอร์เมืองดาวอส นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ได้พบปะกับนายเรมี่เอเจล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชีย โอเชียเนีย และแอฟริกา ของบริษัทเนสเล่ต้องบอกว่าบริษัทเนสเล่เป็นบริษัทที่ผลิตอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มีสินค้าจำหน่ายแล้วก็มีโรงงานอยู่ทั่วโลก รวมถึงมีโรงงานการผลิตฐานการผลิตที่ประเทศไทยด้วย และตั้งโรงงานการผลิตที่ประเทศไทยมาอย่างยาวนานหลายปีแล้วด้วยนะคะท่านนายกบอกว่าเป็นที่น่าดีใจค่ะ ที่บริษัทเนสเล่ได้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเป็นระยะเวลานาน และเป็นบริษัทที่เป็นอันดับหนึ่งของผู้บริโภคของไทยที่ให้ความไว้วางใจ นอกจากนั้นปัจจุบันทางบริษัทเองก็ได้มีการขยายการผลิตอาหารสัตว์ที่มีความต้องการสูง โดยจะใช้ไทยเป็นศูนย์กลางในการผลิตและการส่งออกค่ะ เพราะไทยมีความพร้อมทางด้านภูมิศาสตร์ การขนส่ง และความพร้อมในด้านวัตถุดิบการผลิตปัจจุบันยังคงติดปัญหาอยู่นะคะ ในเรื่องของกรอบความร่วมมือทางการค้า เอฟ ที เอ ที่ไทยยังไม่ครอบคลุมค่ะ รวมไปถึงปัญหาในเรื่องของข้อจำกัดทางกฎหมาย แล้วก็ขั้นตอนในการนำเข้าส่งออก ยังมีหลาย ๆ ขั้นตอนที่มันซับทับซ้อนกันอยู่นะคะ ซึ่ง ตรงกับนโยบายของรัฐบาล รัฐบาลนี้เนี่ยบอกว่าจะช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกิจลดความทับซ้อนลง เพื่อที่จะเอื้อให้กับนักลงทุนต่างชาติได้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยง่ายมากยิ่งขึ้น สะดวกมากยิ่งขึ้น ให้ไทยได้เป็นฮับศูนย์กลางของการผลิตลายอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารคนหรืออาหารสัตว์ก็ตามนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญและก็จะสานต่อเดินหน้าขยายฐานการผลิตแน่นอนค่ะทั้งสองฝ่ายยังหารือกันเรื่องของ Single Form ด้วยนะคะ พร้อมที่จะประสานไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมไปถึง บี โอ ไอ เพื่อที่จะเร่งรัดในประเด็นนี้ด้วยค่ะ